โอ้ลมแรงนะ ลมแรงค่ะลมแรงจ้า
ลบลบลบกัน
โอ้ โอ้งามโชค
อ๋อน้ำพอดี
เย็นเนาะ เอาแม่ขึ้นก็ไปด้วย เอา
โอ้ย
<laughs> ยานเข้าไปก่อนเนาะ เลยบ่ได้เล่นจอย กลัวคุณแม่ไปก่อน ตัวนี้เป็นเด็กติดแม่แล้วนะครับ
ใจแม่น่ะเนาะแม่พี่น้องเนาะ
แม่มีน้อง ยานเขาหักน้องกลัว
ฮะ แกเบื่อนุ่ง โอ้เลยทัดแลเป็นหัวได้เตะ แกเบื่อ
จะถึงอีกแล้วจริงเลยนง ควานนงบอกว่าไม่ใช่โพลีตกมันอีกแล้วอ้วนมาก
เออเฮ้ยเอ้ย นังเบเกเรแล้วเนาะ
<laughs> อ้วนมาก <laughs> ผู้พัน
แล้วคัน
ผู้พันนงถ้าตกมันรอบนี้ทำไงอีกทีนี่
ไปที่เก่าเลย
<laughs> มันก็เก่า
มัดไว้คือเก่าอยู่ห่างว่ามันบ่ทันมีมองเฮ็ดแยกเด้ว่าสิเฮ็ดมองแยกว่าทันใดอยู่
เออ
แยกออก ไว้บางนี้คือสิไก่กันคือสิโยนไทยเขาโยนใส่เฮาเลยบ่ได้หรอกดอกเพราะว่าไว้หมองนั้นนั่นคือเก่าถือคือเก่าอีก
นะคะ
โยนใส่เขาอีกคือเก่า มันจะแตกเขาของเขาเนาะ บ่ได้ เฮ็ดบ่ได้
มาแล้วอะไรอาบน้ำเร็ว
ต้องเฮ็ดหม่องใหม่
พี่งามลงอาบน้ำ เอาเร็วเอาเร็ว
อยู่นี่บ่
โอกาสลงแห้งบ่มีผู้ใดลงน้ำ
ฮะ เออแต่ตู้ตรอมมันเต้หนูบ่ได้ใส่มันที่โจรละต้องยืมพุ่นให้ดิ
ตัวกันน้ำ
ไปแล้วค่ะ
มันเป็นน้ำแต่เมาแล้วอ้อฟังหนู
น่าจะบันโตบัน โตบันโตติดโตกันนะ
บ่เดิมจิก
ไปแล้วค่ะละไปแล้ว
เออจิบันโต บ่เดิมจิกก็ เก็บเฮ้ยเบกิเด้อไอ้เก็บนึกไปเฮ้ย จำยาก
นี่ก็เดินเดา
เลือกแล้วน่ะ
มาตรงเลย นั่น
อนุเมนซุนอนุเมนซุนยื้อ
บันน้ เบาหนู
แม่ซุนยืงแต่บึ้น จ้อยใจซื่อ จับได้สอเจอเนาะ
เออ ดูอะ
ทำกระถา
มีแต่ปลาใหญ่ๆดูอะ
ทำกระถาพรุ่งนี้จับเตรสอเจริญเนาะ เบื่อพุ่ง คุณเจ้าเท่านู้ ชดแมวเงินหมด เออ โอ้ โน่ แรงกำลังเลยไป ไป เรื่องเลย
เป็น อันความสุขของน้องๆสร้างด้วยค่ะมื้อนี้ เพิ่นบ่เล่นน้ำแหมมื้อนี้อะล่ะคือบ่เล่นน้ำ บ่อยากเล่นบ่มื้อนี้ วันนี้พามาสระอีกสระหนึ่งนะคะไม่ใช่สระที่เขาเคยเล่นประจำเนาะเขาอาจจะแบบไม่ชินนะคะไม่ชินกลัวแบบ เอ้ยสระนี้ลึกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าสระที่เขาเคยลงเล่นจะตื้นเนาะไม่ลึกนะคะตื้น มาแล้วค่ะเดินเลาะมาแล้ว ไม่ว่าก็กลัวแต่ลูกจะจมน้ำนะ หันตามลูก ค่อยๆลงมาแล้วค่ะเปล่า คอยบอกกล้าลงคอยย่านติดลม เขารู้ว่าด้วยนะรู้ด้วย ดูคุณไหม คุณพ่อก็ยืนกินชิวๆคนเดียวอยู่นู่นนะคะ ไม่วาด ไปกินทางนู้นไม่วาดไปกินทางนู้น ไปแล้วบ่มีใครสนใจน้ำเลยนะคะตอนนี้ มาตักเร็วงามมาตักน้ำเร็ว ไปแล้วค่ะพี่งาม พี่งามก็ไม่สนใจน้ำ <laughs> แม่วาดดูลูกชายแม่วาดดูลูกชาย นะคะ คุณแม่คุณลูกดูกันแล้ว เอาได้ยินมารีบมาเลยวิ่งแล้ว เอาพี่งามกินน้ำก่อน กินน้ำเร็ว กลัวพ่อไปก่อนนะคะ รีบ นะคะพ่อน้อยจะเอาพ่อรีบไปแล้ว โอ้ยโอ้ยคอยสิกินบองได้ได้ดีน้ำนี่ คอยกระยานติดลมเนาะคอยบกล้าลง สระนี้บ่ชิน <laughs> ไม่ชินกับสระนี้ไม่กล้าลง งามโชคไม่กล้าลงนะ ไปแล้วอ่ะ เอาวิ่งตาม ไปแล้ว เขาเรียกกินก่อนแล้วนะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ววิ่งตามพ่อไปแล้ว นู่นค่ะ โอ้โหเดินเต้าอ้วนเต้าอ้วนไปเลยนะคะ อยู่ค่ะไม่วาดก็กินอยู่นี่ พี่งามก็ไปนู่นนะคะ วิ่งตามคุณพ่อไปแล้ว คุณแม่ก็เรียกไม่ไป เอาวิ่งมาหาแม่คืน โอ้ วิ่งมาหาแม่คืนแล้วนั่น ควานหนุ่มต้องลงมาเรียกนะคะไม่ยอมไป วาดบอกขอกินก่อนขอกินก่อน เป็นยังไงงาม เป็นยังไงลูก คึกคัก ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ วิ่งบุมบุบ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 มา คุณค่ะ อยากเล่นอยากเล่น เด็กน้อยเด็กน้อยนี่บ่แม่นหยังเด้อนี่สิเล่นเด้อนี่ เบิ่งอ่ะ หางชี้ไปแล้ว <laughs> หางชี้ไปหาพ่อแล้วนะ คึกคักหลายคึกคักหลาย ไปแล้วค่ะไปแล้ว ไปหาสามีค่ะ ลูกก็ไปหาพ่อ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของงามโชค Family นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับน้องงามโชคด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวช้างกันด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ